วันนี้เป็นหน้าที่การจัดของเสี่ยโบ๊ทเพชรยินดีนะครับเพชรยินดีมวยไทยพรีเมียมที่ราชดำเนินครับพฤหัสบดีที่ 11 ธันวาคม 2568 ครับติดสังเวียนกับเอกชุมพรนะครับฝากครับไว้รักมวยชอบไว้ให้พี่ๆทุกท่านได้พิจารณานะครับ
กลุ่มมวยหูฟรี ภาพบรรยากาศสดๆ ทุกคู่ทุกสนาม ถ่ายทอดสดทุกรายการฟรี ตั้งแต่ยกแรกยันยกสุดท้าย รับรู้ข่าวสารวงการมวยทุกอย่างได้ที่ ติดสังเวียนเท่านั้น
คู่เอกช่วงแรกนะครับแวววาวววังพรม 110.5 ขาด 0.5 แวววาวก็ประเภทเทพยกสี่เก๋านะครับ ฟอร์มหลังมีแพ้กำปั้นทองเสมอเพชรเอก ส่วนน้ำเงินสั่งฟ้านอนวัดยิมนะครับชวสันพริ้ววายโย111สั่งฟ้าช่วงหลังๆมีพลิกชนะซุปเปอร์ไบรท์นะครับแล้วก็ชนะโคชิน้อยนาคสิงโตเกียวครั้งหลังสุดที่ราชดำเนิน แน่นอนว่ายังใช้สีเสื้อของพี่ยะนอนวัดยิมนะครับแต่ว่าพี่ยะเขาไม่ได้ทำละตอนนี้ก็สั่งฟ้าย้ายไปซ้อมทอทีปกรณ์ ค่ายของพ่อเจ้ายอดทีพบ นะครับก็ในเครือเดียวกับตองสายพลิ้ว สั่งฟ้าลูกหลานย่าโมโคราช24 ปีน้ำหนัก152นะครับส่วนแวววาวเนี่ยคนอุบลซ้อมวอวังพรม29 ปี29 ปีน้ำหนักปล่อยประมาณ54นะครับ คู่นี้ ผมโหเก๋าทั้งคู่ เก๋าทั้งคู่ อาวุธเยอะประสบการณ์สูงทั้งคู่แต่ผมเหลื่อมๆสั่งฟ้านะผมดูว่ามันจะขยันออกขยันทำมากกว่า ผมว่าเข้าก่อนนะ3 ยกผมว่าดูดีกว่านะสั่งฟ้าแวววาวก็จะชอบออกยก4 1 2 3ยังไม่ออกหรอกตามทรงนะครับเข้าไปก่อนเลยสั่งฟ้านอนวัดยิมนะครับแล้วดูว่าชั่วโมงนี้ผมว่าสภาพร่างกายครั้งหลังสุด สั่งฟ้ามันดีนะ ไปที่สั่งฟ้านอนวัดยิมครับที่คู่ที่5ของรายการเพชรเทวดาส.บุญยรักษ์133ขาดปอนด์หนึ่ง ลูกหลานจาก101นะครับซ้อมส.บุญยรักษ์101นักชกยอดกตัญญู20 ปีน้ำหนักปล่อย69พลิกชนะลำน้ำโขงแล้วก็ชนะพลานพยัคฆ์พยัคฆ์ภูหลวงมาละ นะครับ13 พฤศจิกายน68ราชดำเนินส่วนน้ำเงินเคยแพ้มาวันนี้ขอแก้มือล้างตาหน่อยเดี๋ยวดูได้ไม่ได้นะครับสำหรับพลานพยัคฆ์พยัคฆ์ภูหลวงหรือว่าคมพยัคฆ์133.4 ลด 0.4 มีน็อกยก3ลำน้ำโขงววัฒนสุพงศ์ แพ้น็อกยก2เลียม พาเทลที่ RWS และครั้งสุดท้ายก็แพ้ เพชรเทวดาส.บุญยรักษ์ ไว้ที่ราชดำเนิน นะครับวันนั้นก็พลิกแพ้มาเบียดกันนะครับ เที่ยวนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแก้มือล้างตา เลทตั้งอยู่ที่พลานพยัคฆ์ นะครับเลทตั้งอยู่พลานพยัคฆ์ ไม่ตั้งอยู่เพชรเทวดาขออภัยครับเลทตั้งอยู่เพชรเทวดามุมแดงประมาณ19ผมชอบเพชรเทวดานะผมว่า ยืดเยื้อไปแล้วมันจะดูดีกว่า พลานพยัคฆ์เองอาวุธดีนะ ศอกก็อันตรายอาวุธดีอาวุธเยอะจังหวะดีแต่ว่าบางทีโดนไม่ค่อยได้เหมือนกันบางทีก็โดนไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็ดูว่าการยืนระยะแรงปลายนี่แหละเพชรเทวดาจะดีกว่า ต้นๆ 1-2 ผมว่ากินเขายากแต่ยืดเยื้อไปแล้วครับผมชอบไปที่เพชรเทวดาสอบุญยรักษ์ครับคู่ที่7ของรายการ ดีเซลเล็กเพชรยินดีอะคาเดมี่ 121.6 ขาด 0.4 คนจังหวัดตรังนะครับ นักชกหน้าหยกรอเลยซ้อมเพชรยินดี ครบเครื่องนอกได้ในมีนะครับเก๋าเกมแรกๆเป็นมวยเข่าแล้วหลังๆมาพัฒนาพอมาอยู่เพชรยินดีก็เป็นมวยฝีมือทีนี้ก็มีทั้งนอกมีทั้งใน ไม่ต้องห่วงและเรื่องของประสบการณ์นะครับชกมาเป็น126 ปีน้ำหนัก161สูง167แจ้งเกิดได้ไหมวันนี้เพราะว่าครั้งสุดท้ายนี่ไปสะดุดแพ้นอกยก2ให้กับขุนศึกเล็กบุมเด็กเซียนเอาไว้ใน RWS นะครับ27 เดือน 968 ส่วนน้ำเงิน เพชรสีทองสอศักดิ์นรินทร์เจ้าพ่อมวยรอบชกมวยรอบปีไรได้แชมป์ทุกที 121.6 ขาด 0.4 คนชัยภูมิซ้อมสอศักดิ์นรินทร์นะครับและก็ไปปล้ำที่ลูกเจ้าพ่อขุนพกันสระบุรี 24 ปีน้ำหนัก 161 เท่ากัน
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้สายการบินสหรัฐ เที่ยวบิน 604และ 604ออกมาที่สนามบินอุดรธานี
แต่รูปร่างเขาลอยกว่า สูง 175 ชกมาเป็นร้อยเหมือนกันนะครับ ชนะปืนใหญ่ชนะเสาโท
เรียนเชิญผู้โดยสารทุกท่านขึ้นเครื่องที่รถออกหมายเลข 45 คุณออกหมายเลข 45 สำนักค่ะ
พลิก แพ้คะแนนชายโทนวอลลูกชาย 25 เดือน 968 ที่ราชดำเนินล่าสุด
ประชาชนจะทำของแขกที่นั่ง
คู่นี้ตั้งอยู่ที
และที่ประตูออกและเมื่อ
่ดีเซล เล็ก
Ladies and gentlemen, flight 604 604 from
54ผมดูหน้ารองนะ เพชรสีทองเนี่ย ต้นๆจะได้ช่วงดิ
Please
จะยาวกว่า
are
ลูกฉาบฉวยลูกรวดเร็ว
passenger 45. Gate number 45, please proceed to the passenger
จะรวดเร็วกว่านะช่วงจะยาวกว่า
and
ต้นๆผมว่าไปก่อน นะครับ หน้าเข้าก่อนดูว่าหน้าช้อนรองไปก่อน 5-4 ไปที่เพชรสีทองครับ แล้วเดี๋ยวยก4ยก5ค่อยขยับขยายกันเอาครับ ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ3ตัวตรงจากเอกชุมพรครับในติดสังเวียนก็ สั่งฟ้านะครับดูว่าชั่วโมงนี้สภาพร่างกายดีกว่า แล้วก็ประกอบกับที่ว่า3ยก แวววาวยังไม่ค่อยออกยก4แล้วก็คลิปที่2ผมทวนนะที่ผมให้ไปก็เป็น เพชรเทวดานะครับ หัวจิตหัวใจท่าทรหดดีกว่าแล้วก็การยืนระยะดีกว่า ต้นๆอาจจะ รับแข้งรับศอกเข้าไปก่อนนะครับ จะยืดเยื้อไปแล้วดีกว่าแล้วก็อีกคลิปหนึ่งคลิปที่3เดี๋ยวผมชอบไปที่เพชรสีทอง5-4ดูหน้ารองนะครับได้ช่วงได้ความรวดเร็ว ยังไงตามส่งก็ไปก่อนครับ